น้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ พระสังฆรัตนะ นมัตถุรัตนัตยสสะ ขออำนวยพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในวันนี้ก็ อนุโมทนากับญาติโยมด้วย วันนี้ผ่านเข้าพรรษามาได้ เกือบครึ่งทางนะโยมนะ พรุ่งนี้จะเป็นวันพระ แรมสิบสี่ค่ำ เดือนเก้า ซึ่งเป็น วันพระใหญ่ ถือว่าเป็น อุโบสถที่สามของเข้าพรรษาก็จะครบ เดือนครึ่ง ประมาณเดือนครึ่งผ่านจากวันเข้าพรรษามา ครึ่งทางแล้ว วันคืนก็ล่วงไปอย่างรวดเร็ว ผ่านไปผ่านไป ก็ เตือนมีคำพระพุทธเจ้าให้พิจารณาว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ให้เตือนสติพุทธบริษัท ว่าเรา แต่ละวันได้ได้ ไม่ประมาทได้ละอกุศล ได้ดำรงอยู่ในกุศลคุณงามความดีอะไรบ้าง หรืออย่างน้อยที่สุดก็ให้เรามีจิตใจที่ สงบผ่องแผ้วมีจิตใจที่ผ่องใส สักวันหนึ่งก็ได้สักครั้งหนึ่ง อย่างเช่นญาติโยมมา สวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรม เจริญกรรมฐานเจริญสมาธิ เพื่อให้จิตใจของเรานั้น บริสุทธิ์หมดจด จาก ในแต่ละวันจิตใจก็ได้รับ เรียกว่าอารมณ์ต่างๆที่ เข้ามารวมอยู่ที่จิตใจเพราะว่า เวลาเรารับเรื่องอะไรต่างๆทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็มาลงที่ใจเนี่ย ทั้งหมดลงอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นใจเป็นผู้รับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้า ใจไม่ได้ ซักฟอกบ้างไม่ได้ทำให้บริสุทธิ์บ้างก็จะเศร้าหมองหม่นหมองไปเพราะว่าอุปกิเลส ความโลภความโกรธความหลงที่จรมาทำให้ จิตใจนั้นขุ่นมัวไม่ผ่องใสเหมือนกับ น้ำที่ มีสี ต่างๆหรือว่าน้ำนั้นเต็มไปด้วย จอกแหน ปกคลุม หรือว่าเป็นน้ำที่เต็มไปด้วยคลื่นเต็มไปด้วยฝุ่น เต็มไปด้วยเปลือกตมต่างๆ ทำให้ไม่ผ่องใส ก็ต้องอาศัยพระธรรม ของพระพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติจึงจะทำให้จิตใจนั้นผ่องใสดีงาม ซึ่งจะนำมาซึ่งความ สุข สมนัส ความสุขกายสบายใจอันจะเป็นเหตุปัจจัยให้ได้รับความสุข ได้รับความสำเร็จ เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล ซึ่งเป็นปัจจัยให้ได้รับความสุขทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้า ถ้าเราไม่มีบุญกุศล ที่จะหล่อเลี้ยงจิตใจแล้ว สิ่งต่างๆก็ล้วนแต่ จะประสบความสำเร็จได้ยากหรือว่าทำให้ประสบเรื่องราวต่างๆทำให้ใจนั้นไม่สามารถจะรับได้ ไม่สามารถจะควบคุมจิตใจได้ดี ก็ทำให้สิ่งต่างๆนั้นยิ่งไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเพราะนั้นชีวิตนั้นต้องอยู่อาศัยด้วยบุญกุศลทั้งนั้น คนที่ มีบุญน้อยก็จะ ประสบความทุกข์ประสบ กรรมเยอะประสบเคราะห์กรรมเยอะคนที่มีบุญมาก ก็ประสบความทุกข์ความลำบากน้อย ประสบเคราะห์กรรมน้อย อันนี้ก็ต้องอาศัยบุญกุศล ช่วย ซึ่งบุญก็เกิดจากทานศีลภาวนา ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาก็คือไหว้พระสวดมนต์ศึกษาพระธรรมวินัยทำความเห็นให้ถูกต้อง ยิ่งขึ้นนั่นก็จะเป็น บุญคือความบริสุทธิ์ให้จิตนั้นบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น